สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บริเวณเขาค้อจุดชมวิวนะครับ วันนี้หมอกยังไม่ลงมาก นะครับ จุดชมวิวที่เขาค้อชมทะเลหมอก นะฮะ นี่ วิวสวยครับอำเภอเขาค้อจุดเช็คอิน นี่ครับปึ๊บ จุดเช็คอินตรงข้ามสำนักงาน ที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาเขาค้อสามแยกเขาค้อนะครับ จุดชมวิว ชมวิวทะเลหมอกแต่หมอกไม่ลงมาก แล้วก็นี่ ได้เลขสวยด้วย ตามทะเบียนรถเลย12 ล้าน 569812 โอเค เขียนติดไว้หน่อย จะถูกหวยกับเข้าบ้าง นะครับเอาวิวสวยๆมาฝาก สวัสดีครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบสวัสดีครับ